พามาเบิ่งครับพี่น้อง ทอผู้เฒ่าคนขยันครับ โอ้ยครับ ผลงานแม่เฒ่าผมครับ ยายหานครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับ ไก่ก็โอ้ยเนาะ จับต้มกินอยู่ ไป <laughs> ผลงานของทอผู้เฒ่าคนขยันครับพี่น้อง จากวันนั้นถึงวันนี้ครับ <laughs> วันที่เพิ่นขุดแปลงผักครับ จนออกมาเป็นผลงานตามที่พี่น้องได้เห็นกันครับ ของแม่เฒ่าผมครับ ยายหานครับ โอ้ยครับ
เก็บผักใส่นี่
ผมว่าสิมาเอามะเขือเทศราชินีมาปลูก ยังบ่ได้ปลูกเลยครับ <laughs> ผลงานแม่เฒ่าผม เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ของผมยังบ่เห็นเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย ของเราสุดยอดเลย ผักกาด ไป ไก่นี่ โอ้ย อีหมีไป ไกลๆ
จะอีกนี่ละยาแล้วผมขาด
<laughs> ผมเดี๋ยวสิ มันลักหนีขึ้นมาครับ เอามาปล่อยไว้อยู่ตรงนู้นครับผม มาปล่อยไว้คอกหมู มันมาเสยว่าไก่ อีต้นแม่เฒ่าเพิ่นปลูกแล้วไก่มาสาดเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมลงสิจับ มันขึ้นมาตอนใดวะนี่ มันขึ้นมาเมื่อใดแม่นี่ เมื่อวานบ่
จักแล้ว ยามใด
ผักกาด ผักกาดหยังแม่นี่ คือเป็นแปลกนี่
ผักกาดซอย
ฮะ
นั่นแหละมันกินมันนั่นคนบ่กิน
ผักกาดซอย มันหินครับ ไอ้วาซาบิเมืองไทยเด้ครับ ผักกาดนี่ พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าผมปลูกครับ กินแล้วโอ้ย หินครับ ส่ำหนูหินเลยครับ <laughs> คือกันบ่เนาะ ผักกาด วาซาบิเมืองไทยครับ กินได้ขึ้นหูดังเลยครับพี่น้องเอ้ย ผักกาดนี่ วาซาบิเมืองไทยครับ อันนี้เด้อสะแม่ ผักหยังนี่
เสี้ยน
ผักเสี้ยนครับ โอ้ ผักเสี้ยน โอ้ หลายเลย ผักเสี้ยนเพิ่นจะเอาไปเฮ็ด
เบิ่งแม่ป้าบักอันนั้นเด็ดผักนะ
เพิ่นสิไปเฮ็ดส้มผักเสี้ยนครับพี่น้องเอ้ย นี่ผักเสี้ยนครับนี่
ผู้น้อยผู้ใหญ่เก็บก็ไคแหน่ เนี่ยเบิ่งแม่หลอนเบิด
โอ้ เจ้าปลูกหลายแปลงเลยนี่ เจ้าสิขยายจังได๋ซะบัดนี้
หยัง
นี่ผักเสี้ยนนี่
ผักเสี้ยนก็ลกคันโลดแหละ
แม่เฒ่าผมครับ เราปลูก เราเฮ็ดผลงานเราได้เด้พี่น้องเลยนี่ ของผมว่าสิปลูกมะเขือเทศราชินียังบ่เห็นต้นเลย <laughs> ของเราบัดเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ
ได้มื้อเลยได้
ครับ เราบัดเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเอ้ย เราดูแลทุกมื้อทุกมื้อครับ หดน้ำหดใน <coughs> นี่แหละครับ เฒ่าผู้เฒ่าคนขยันครับ เราปลูกแล้วก็ให้ญาติพี่น้องก็มาขอครับ บัดนี้เป็นความสุขของเฒ่าผู้เฒ่าคนขยันครับ ได้ปลูกผักสวนครัวแล้วก็มีลูกหลานครับ มาขอ แกก็ให้ไปครับ ความสุขเล็กๆ อย่างหนึ่งนะครับ ของผู้เฒ่าแถวบ้านครับพี่น้องเอ้ย ก็มีน้ำครับ แท็งน้ำครับ ใกล้ๆ ครับผม มีผักกาดครับ พอได้กินครับพี่น้อง กินกับลาบครับ ผักกาดพอได้กินกับลาบ หอมครับ พอได้ใส่ลาบพี่น้อง หอม หอมบัวครับ นี่หอมป้อมพี่น้องนี่ อันนี้หอมป้อมแม่เฒ่าผมปลูกครับ หอมป้อม พอได้ไปใส่ลาบครับ โอ้ ไผมาตัด <laughs> เรียกว่าไก่เมื่อกี้เนี่ย ว่าไก่ผมเนี่ยมันขึ้นมาเฉยเลย เอ้ย เดี๋ยวสิจับปิ้งครับพี่น้องเอ้ย ผลงานทอผู้เฒ่าคนขยันครับ โอ้ย ไก่โต้งไป มันจับบ่ได้ครับตอนนี้ แมลงสิจับครับ บรรยากาศครับ ทุ่งนาตอนยามเช้าครับ นาบ่าวเด่นครับผม ทุ่งนาบ่าวเด่นครับผม ครับ วันนี้ครับ บ่าวเด่น อินทวงค์ครับ บ่าวเด่น อินทวงค์ก็เลยพาพี่น้องครับมาดูผลงานของแม่เฒ่าผมครับ ทอผู้เฒ่าคนขยันครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะต้มไก่ตัวนี้แหละครับผม <laughs> มาเฉยเลย